หมายถึงชื่อที่ฝาก เขาแจ้งไป
ท่านได้รับชมถึงความสามารถนะครับ แล้วก็ศักยภาพของน้องๆนักเรียนของ
จังหวัดสุพรรณบุรีขอเรียนเชิญครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีพวกเรา ท่านประธานท่านประธาน
มาแล้วนะคะพี่พบของเรานั่นเองนะคะ ท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านผู้บริหารของมนุษย์ ท่านสมาชิกตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรี
เยาวชนแห่งประเทศไทย เราทั้งสองสุพรรณบุรี จังหวัดน่าอยู่สำหรับสร้างเด็กเด็กสร้างเมืองในวันนี้มีวัตถุประสงค์
ไปเลยค่ะ
น่ารักมากเลยนะครับ
ไหนนะคะที่เพิ่งเข้างานมานะคะ ก็อย่าลืมนะคะด้านหน้านะคะด้วยนะคะ อย่าลืมมาเก็บของรางวัลในวันนี้กันนะคะที่นี้สุพรรณบุรีของเราเป็นเมืองดนตรีแล้วนะคะ ได้รับการคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ดิฉันขอนำพา
ชิดเข้าไปอีกครับ
ชิดเข้ามาครับ
โอเคครับ
อย่าโชว์ตังค์นะ
การเด็กและเยาวชน และกรมกิจการผู้สูงอายุ การดำเนินการโครงการนี้ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด รวมทั้งหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัว ได้หารือและรายงานความก้าวหน้า มาโดยตลอด และผมยังได้มีโอกาสร่วมสร้างความเข้าใจในการดำเนินงานให้แก่องค์กร
เยาวชน เสริมสร้างให้เกิดการพัฒนาเด็กและเยาวชนสามารถเติบโตกลายเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพในการสร้างเมืองต่อไป โดยการบูรณาการระหว่างภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่และระดับนโยบาย รวมถึงการทำงานเชิงรุก และสนับสนุนให้
ของบ้านเราผมเชื่อว่าหลายท่านคงทราบดีนะครับว่าเด็กบ้านเราเกิดน้อยลง น้อยลง น้อยลง แล้วก็คุณภาพของเด็กที่เรามีน้อยลงนั้น เราจำเป็นที่จะต้องทำให้มีคุณภาพมากขึ้น ไม่ใช่จำนวนก็น้อยแล้ว คุณภาพก็น้อยลงไปตามจำนวน ประชากรของประเทศไทยเราลดหายไป 400,000 กว่าเกือบ 500,000 คน ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างประชากรที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ เพิ่มจำนวนเด็กนั้นเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆเพียงแค่จะให้ผู้ชายกับผู้หญิงหรือคนสองคนมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีศักยภาพในการที่จะมีลูกแต่เขาไม่อยากที่จะมีลูก ถามน้องๆพาเยาวชนได้วันนี้นะครับในอนาคตอยากมีแฟนไหมอยากมี อยากจะมีสามีจะมีภรรยาไหมขอคิดดูก่อน ความปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับมันเป็นปัจจัยความเหลื่อมล้ำแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นปัญหาของโครงสร้างประชากรที่เกิดขึ้น จึงเป็นที่มาครับที่กระทรวงพม.ของเราเมื่อตอนต้น
2. นางสาวดานิสาใจเพชร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกฤษณา องค์การบริหารเทศบาลตำบลดอนเจดีย์ เทศมนตรีตำบลนางบวช เทศบาลตำบลนางบวช ผู้ดูแลเด็ก องค์การบริหารส่วนตำบลกระเสียว ค่ะ 8 9 นายกระเสียว และ 10
นางสาวอมรรัตน์
ครับผมหนึ่งสองขอมองกล้องครับหนึ่งสองสามข้างหลังข้างหลังหลบเลยครับ โอเคครับได้ครับพร้อมครับ ครับผมพร้อมครับ ผมครับ ครับผมได้ครับทุกท่านมองกล้องครับ
เด็กปีไหน
ในวันคืนหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำช่วงเวลาก็ที่ ตามรักสามเชยแต่สุดท้าย
โอ้ยเอาค่ะ
ในการพัฒนาเด็กและเยาวชน
ระบายกันไม่ได้กี่ชุดแล้วคะเนี่ย
ให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ บูรณาการ และเยาวชนให้สอดคล้อง
โอ้ยเอาสบายกันให้มันเลยครับ
กับสถานการณ์และ
โชคดีครับ free size
สร้าง นโยบาย 5คูณ
แต่อันเนี้ยมันมี2 ไซส์นะ
5 ตามวิกฤตประชากร
คุณท็อปใส่พี่ใส่ตัวนี้ไซส์นี้อันเนี้ยใส่เกือบได้โอ้ยแต่ใส่เคยใส่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซึ่งในจังหวัดกระเสียว ซึ่ง ได้ดำเนินการเครือข่าย คุ้มครองเด็กระดับตำบล ซึ่งจัดขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพ
นี่โรงเรียน อ๋อโอเค มี number one ด้วย
คณะอนุกรรมการศูนย์ชุมชนคุ้มครองเด็กระดับตำบล
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ มากขอให้โชคดีขอให้โชคดี
และช่วยเหลือ ผู้ประสบปัญหา
ยังไม่ได้ มา
โอเคครับพร้อมครับ เริ่มนะครับ
ที่มีรายได้น้อย
ชีวาถ้าสิ้นไป
ได้รับ การเข้า
เดี๋ยวไปร้องในอุทยาน
ประชาสัมพันธ์ การ ศักยภาพ ในการเรียนการสอน
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามหลักสูตร iTAP
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โดยมีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
วันนี้ ทำอะไรบ้าง
เข้ามา ให้ความ รู้อบรมเชิงปฏิบัติ
อ๋อใช้ไฮโดรโปนิก
การ พัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงาน กับตนเอง
ครับท่านลองดูก็ได้ครับ
วางแผน
มันถักลายเปียครับ
ทบทวนตนเอง โดยครูและ
แล้วยังไงเอ่ย ข้างไว้ตรงกลาง ข้างมาไว้ตรงกลาง
สร้างกิจกรรม
สลับข้างนี้ไว้ตรงกลาง อ๋อ
สภาเด็กและเยาวชน
ถักเปียครับนี่เป็นลาย
ได้ส่งเสริมการโดยจัด
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
2
อย่าขยับเยอะเดี๋ยวเขาวาดไม่เหมือน
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลโพธิ์พยา
น้องเรียนกันกี่ปี อ๋อ สวัสดีลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องๆเป็นนักเรียนชั้นป .6 ค่ะท่านแล้วก็ใช้ต่อยอดจากกิจกรรมยามว่างของเราแล้วก็นำไปสู่เวทีการประกวดต่างๆได้รางวัลของระดับ
ในสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาตินั้น เกิดจากความร่วมมือของผู้แทนจากหน่วยงานหลักได้แก่
สร้างรายได้เสริมระหว่างเรียนนะคะ
กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงมหาดไทย นะคะเป็นอย่างมาก ท่านจึงได้ให้เราจัดทำโครงการ ขับเคลื่อนโครงการกิจกรรมคนดีศรีโพพยา
ทำอะไรก็เพนที่เรารู้นะ
เป็นผลสืบเนื่องจากอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นอำเภอ หลายท่านอาจจะคิดว่า ในเมื่อศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเราเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ได้กล่าวไว้ว่าจำนวนเด็กเกิดน้อยลง เด็กเล็กของเราให้เป็นสถานพัฒนาเด็กเล็กที่ดีเยี่ยมขึ้นไป
ไม่ต้องแจกผมนะ มา พวกเรามา
สาเหตุของการยกระดับนั่นคือเพื่อให้เด็กปฐมวัยต่อไปขอบพระคุณค่ะ
วงศ์ประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรี
และเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะออยจะขออนุญาตพาทุกท่านรู้จักกับสภาเด็กและเยาวชนว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรคร่าวๆนะคะ สภาเด็กและเยาวชนทางการเรียนรู้ของเยาวชนและผู้คนหมู่มาก ทางจังหวัดสุพรรณบุรีนั้น ได้มีการจัดตั้งสภาเด็กและเยาวชนสุพรรณบุรีขึ้น ทั้งในระดับตำบล อำเภอ แกนนำหลักในการพัฒนาเด็กและเยาวชนในพื้นที่ของตนได้อย่าง
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านสมาชิกตลอดจนผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาววาชินีเจริญผล สภาเด็กและเยาวชน
ออยมากๆ ออยได้เห็นปัญหาและอุปสรรคมากมายนะคะการของคณะบริหารหรือคณะทำงานในการทำกิจกรรมค่ะ การออกแบบกิจกรรมต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นๆมาให้ความรู้ที่ถูกต้อง เราจึงต้องประสาน มาค่ะทำให้กิจกรรมของเรา ออกมาสวยงามเสมอเพื่อที่จะจัดทำนะคะรวมถึงผลงานที่สำคัญของสภาเด็กและเยาวชนที่ได้ทำไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต้นกล้าให้ทุกพื้นที่ในอำเภอหรือตำบลต่างๆมีพื้นที่สร้างสรรค์เพื่อพัฒนา ศิลปอาชาเพื่อการพัฒนาเด็กและเยาวชนที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นและแน่นอนว่าการทำงานของเราต้องร่วมงานกับอีกหลายๆหน่วยงานทั้งเอกชนภาครัฐ NGO กลุ่มเด็กและเยาวชนผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมของสภาเด็กของเราเป็นอย่างดีมาโดยตลอดออยรู้สึกประทับใจเด็กและเยาวชนและพวกเราก็จะขอสัญญาว่า ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ของเรากันเองนะพี่อ้วนเนาะ ใช่ไหม ใช่ ใช่ ทุกคนเลย สวัสดีค่ะ ศรีปันมากอ๋ออยู่ศรีประจัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ